วันนี้ผมจะมาเป็นพ่อค้าขายส้มตำหนึ่งวันนะครับเฮ้ยน้องมึงมาแรงขนาดนี้มึงอยากแดกส้มตำหรืออยากแดกส้นตีนใส่นี่ไหมน้อง มันมีสามแบบตรงใหญ่แล้วก็งององัด ผมตำเป็นพี่บอกผมตำมั่ว
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้
ผมขายมาตั้งหลายครกแล้วนะวันนี้ผมเริ่ม
เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่และผู้ปกครองที่ใช้เครื่องกรองมาลองน้ำกิน
ส้มตำมาละกอส้มตำมาละกอส้มตำมาละกอส้มตำบีบมะนาวนิดหน่อยปลาร้าตัวน้อยก็คอยใส่น้ำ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 สวัสดีครับผมแจ็คแปปโฮนะครับวันนี้ผมจะมาเป็นพ่อค้าขายส้มตำหนึ่งวันนะครับหลายๆอาชีพที่ผมไปลองขายมาเนี่ยวันนี้คอมเมนต์ที่ขอกันมานะครับอยากให้พี่แจ็คเนี่ยครับเป็นพ่อค้าขายส้มตำหนึ่งวันผมก็เลยเลือกรถคันเก่าๆคันนี้นะครับซึ่งเป็นสมบัติตากับยายของผมเนี่ยเอามาชุบชีวิตใหม่สำหรับใครนะที่อยากจะทำอาชีพหรืออยากจะขายอะไรนะลองหยิบหาอย่างเช่นหม้อไหกระมังชามช้อนมาทำยำทำอะไรนู่นนี่นั่นนะเราไม่ต้องลงทุนเรามาพูดถึงเรื่องของสดนะวันนี้ในตู้ผมลงทุนของสดไปทั้งหมดห้าร้อยกว่าบาทเอาง่ายๆเลยห้าร้อยไปนิดหน่อยครับเพราะว่าผมมันมีแค่พวกผักของพวกอะไรต่างๆกุ้งฟงกุ้งฝอยอะไรเนี่ยทุนห้าร้อยบาทที่ผมลงทุนในการทำส้มตำในวันนี้จะขายให้ผมได้กำไรประมาณกี่บาทเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับวันนี้ ลุย ตำแตงเขาตำยังไงอะ
ตำยังไงก็ตำไปเถอะแต่ไอ้มันอร่อยก็พอ
เขาสั่งตำแตงมานะแต่กูจะใส่ถั่วด้วยใส่อะไรกูใส่มั่วเลยอันนี้คือครกแรกในชีวิตที่ผมเคยขายเลยนะครับเราไม่รู้ว่าเราเริ่มยังไงนะคือก่อนหน้านี้เราก็ยังไม่เคยทำมาก่อนนะ
ซับแตงซับแตงยัง
นี่ไงจ๊ะใช่ไหมจ๊ะ
ซับเลยซับเหมือนละกอน่ะลูก
เนี่ยเนาะ
เอาเหมือนละกอลูก
เอาข้าวเหนียวไหมจ๊ะไม่เอาเนาะ หลักๆเลยคือเส้นทางในการขายของผมเนี่ยเราจะเลือก location เป็นชุมชนบ้านที่มีคนอยู่กันเยอะๆเข็นขายไปเรื่อยๆเขาเห็นแล้วแหกปากไปเรื่อยส้มตำส้มตำอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็จอดซื้อเองแหละครับผมจะต้องเข็นไปอีกประมาณห้ากิโลนะเพื่อที่จะไปขายตรงนู้นนะเพราะว่าตรงนู้นคนเยอะกว่าในระหว่างเข็นเนี่ยก็คือขายไปเรื่อยๆนะไม่ใช่ว่าตั้งใจตั้งหน้าตั้งตาเข็นนะใครเรียกอยากจะซื้อเราก็ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ใครเรียกหวัดดีซื้อเราก็จอดขายทำมาเลยครับลุยเจ๊ผมขออนุญาตลุยนะเจ๊นะผมขออนุญาตลุย ต้องมาใครไม่แดกเจอส้นตีนอยากแดกส้มตำหรืออยากแดกส้นตีนส้มตำไหมครับเจ๊สามสิบบาทครับเพิ่งหัดตำครับอุดหนุนผมหน่อยครับ
ส้มตำครกเท่าไหร่
สามสิบ
อันนี้โลละสี่สิบ
แพงกว่าไปเราไปดีกว่าแพงกว่าไม่เอาละไป เฮ้ย ทุกคนตอนนี้ผมอยู่สี่แยกแล้วนะผมว่า location ด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาของผมเนี่ยเป็น location ที่ขายที่ดีมากเพราะว่าทุกคนนะต้องขี่รถมาทางนี้แล้วพอหลังจากรถทางนี้ติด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 แล้วเขาก็จะจอดซื้อเราในที่สุดเดี๋ยวดูนะครับน้องๆเขาจะจอดซื้อเราไหมพี่ครับสวัสดีครับพี่รถติดแบบนี้พี่สนใจส้มตำสักครกไหมครับ เอาครกหนึ่งนะโอเคครับ
ขายได้เลยอันนี้สูตรไหนเนี่ยพี่ ทำเร็วด้วย
ทำเร็วของเนี้ยคือเราทำอะไรเราต้องทำให้ทันนะทุกคนนะไม่ใช่ว่านู่นรถมันเริ่มเริ่มติดแล้วนะทุกคนนะเขาก็ทำมาหากินเหมือนกันเราก็ทำมาหากินเราก็ต้องเร่งรีบนะโบกโบกรถหน่อยพี่พี่เชิญก่อนเลยครับพี่เชิญก่อนเลยพี่เขาซื้อส้มตำอยู่พี่เชิญก่อนเลยโอเคครับพี่ขอบมากครับสามสิบบาททอน โอเคจ้าไป ส้มตำขายเร็วนะเขาเรียกขายเร็วอะไรที่ทำให้เราได้ตังค์เราต้องเอาให้หมดส้มตำ
อ๋อว่างๆก็ล้างครกเลยใช่ไหมพี่
ใช่ว่างล้างโคกเห็นทงเห็นท่ออะไรสาดบ้างคนอื่นก็สาดไปเฮ้ยน้องมึงมาแรงขนาดนี้มึงอยากแดกส้มตำหรืออยากแดกส้นตีน
ส้มตำครับ
มึงสั่งไม่จบไงส้มตำมันมีปูปลาร้า
อ๋อ
ตำไทยตำถาตำแตงตำโคราชเห็นปะตำถั่วแล้วก็ตำหน้ากับตำเบ้ามึงเอาไหม
อ๋อตำมะละกอก็ได้ครับ
ตำมะละกอเป็นอะไรล่ะไอสัตว์ตำมะละกอมันมีตำไทยตำปูปลาร้าไง
ตำไทยครับ
นี่มึงอยากแดกจริงไหมเนี่ย
จริงครับ
อยากนะเคโรยเผ็ดไม่เผ็ดน้อง
ขอเผ็ดครับ
เผ็ดนะ ตำไทยใส่ปูไหมมันมีใส่ปูไม่ใส่ไม่มีนะไม่ใส่นะ
ไม่ใส่ครับ
เรียบร้อยแล้วตำไทยสามสิบ เอาอะไรจ๊ะ เปรี้ยวหวานโค้กหนึ่งนะโอเคจ้าเผ็ดมากเผ็ดน้อยจ้า ประมาณเนาะ อืม
จำอะไรบ้างครับ
ร้านไม่ค่อยสะอาดเลยว่ะ เอาอะไรหนู
อ๋อตำปูปลาร้าเผ็ดๆหนึ่งครกครับ
พี่มียี่สิบขอขอสองถาดได้ไหม
ฮะ
ยี่สิบขอสองถาดได้ไหม
ได้โอเค
จัดไปครับพี่
เอาถาดเดียวแต่ใหญ่ๆได้ไหม
ขอแบบ เอามาเลยครับ
โอเค
อันนี้ตำถาดนะพี่
ครับก็มาเอามึงสั่งตามถาดไหมเหรอ
เอาตำครกด้วย
ก็เมื่อกี้บอกสองถาด
เอาตำครก
เอ้า ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มึงบอกสองถาด
ที่มียี่สิบขอขอสองถาดได้ไหม
มึงหลุดแล้วเนี่ยมึงสั่งตามถาดแล้วมึงจะมาเปลี่ยนไม่ได้นะ ขาดทุนนะกูบอกก่อน ไปเรื่อยเลยมึงเนี่ย มาเลยจ้าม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 า ปูปลาร้านะเอาเผ็ดไม่เผ็ด
ไม่พอดีพอดี
พอดีพอดีนะใส่นี่ไหมน้อง
ไม่ใส่
ไม่ดูก่อนมันมีลักษณะมันคนละแบบมันมีสามแบบมันมีแบบตรงตรงใหญ่แล้วก็งององัดกับโค้งเอาไหน เอามันต้องใส่
ไม่ไม่ใส่อ่ะ
เอาไม่ใส่โอเคไม่ใส่ ฮะ ไปไหมไปไหมจะไปด้วยกันไหม ลุงลุงลุงผมยืมรถหน่อย
หัวใจวาย
จะไปด้วยกันไหม
เสียใจด้วย
จะเอาอีกสักอี พีไหม เฮ้ยสำเนียงน้องคนนี้แม่งได้ป่ะขอทีอ่ะ
ปูปลาคงนึงพี่แจ๊ค
บูบาล่าโอเคโคราชนะครับน้องๆไปลุยๆ เอาเอากี่ครก
สอง
สองนะ
ไปโคตรเดียวพอ
เอาสรุปเป็นเป็นปูปลาร้าเนาะเป็นปูปลาร้าหรือว่าตำไทยหรือว่าอะไร
ไทยหนึ่งปูร้าหนึ่ง
เอาเป็นตำไทยหนึ่งปูปลาร้าหนึ่งแต่ละครกคือพริกสิบเม็ดหมดเลย โอเคนะก็รวมเป็นสองครกครกละสิบเป็นยี่สิบเม็ดโอเคครับไปตำไทยกับปูปลาร้าเนาะ เอา สั่งส้มตำกูละเล่นมึงดูดิมันเลอะไหมเจ๊ เข้าใจว่าสั่งปูปลาร้าเข้าใจว่าสั่งตำไทยมันเลอะ สั่งดีๆก็ได้ ทำให้อยู่แล้วไง โอ้โห สรุปเอาเอาอะไรนะตำไทย ตำไทยกับไทยกับปูปลาร้า
ปูปลาร้า
อันนี้เป็นตำไทยนะปูปลาร้า
อะไร
เอาอะไรพี่
เนี่ย
ไม่แล้วแล้วมึงเดินตามกูมาแล้วมึงเดินมาตั้งแต่ตรงนู้นนะเป็นกิโลแล้วนะเนี่ยกะว่าแบบรอให้กูขายจบเลยหรือไงคือกูเข็นปุ๊บมึงก็จะเดินหน้าปุ๊บหน่อยนึงพอกูเข็นถอยหลังมึงก็จะถอยอ๋อก็จะถอยตามอย่างนี้เวลาไปหน้าก็จะไปหน้าตาม
ไปตามเลย
อ๋อตามเลยเหรอถ้ากูเอารถไปนี่แล้วกูเดินไม่ไม่ขายละคือทิ้งไว้นี่พอกูเลิกขายมึงก็จะเดินไปเรื่อยๆ
เรื่อยเลย
อ๋อเดินไปอย่างกูนั่งงี้มึงก็จะนั่งไหนไม่เห็นนั่งเลย โอเคนะตอนนี้ผมเลือก location ที่แบบว่าแหล่งคนฟุ้งซ่านเยอะๆเลยนะครับผมเลือกที่จะมาจอดล็อกจุดประจำก็คือตรงที่มีป้ายรถเมล์หรือว่าแหล่งเลิกงานเนี่ยเขาจะมาจอดตรงจุดนี้ตรงนี้เป็น landmark ที่ผมว่าน่าจะโอเคนะครับตรงนี้ผมจอดเลยผมไม่รู้นะว่าใครจะมาเก็บค่าที่หรือจะอะไรนะครับถ้าเขามาเก็บหรือจะอะไรแล้วก็ก็จ่ายไปนะครับไม่ต้องเรื่องเยอะเรื่องอะไรจะไม่เดินจ้อนเหมือนที่ผ่านมาแล้วเพราะว่ามันมีความเหนื่อยในการเดินทางในการเคลื่อนรถผมเข็นมาจากจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจนถึงตรงเนี้ยใช้ระยะเวลาประมาณสองชั่วโมงกว่าเดินตีนะเดินเท้านะแล้วเดินขายไม่เรื่อยแล้วเราจะขายที่นี่ให้หมดเลยลองดูผมจะได้กำไรไหมติดตามครับผมไป ส้มตำใครอยากสั่งคนแรกที่นี่สั่งเลยเลย สั่งหนังๆดิ
ตำเบา
เออแค่นั้นแน่กูว่ากูได้ยินยังไงวะตำเบ้ามันมีตั้งหลายตำอ่ะทำไมมึงอยากกินตำเบ้าวะ
อยากโดนหมัด
มึงคิดดูนะคนอื่นเขามาซื้อส้มตำกันหมดแต่ไอ้น้องคนนี้แม่งอยากตำเบ้ามึงหันกล้องมานู้นดิ
เฮ้ย
พี่แจ็ค
ตำพี่กู
เขามาดูอะไรกันวะเฮ้ยผมขายส้มตำแล้วผมงงมากเลยครับคือเขาดูอะไรกันก็ไม่รู้อะครับพี่ครับพี่ยืนดูอะไรกันนะพี่
ดูส้มตำครับ
อ๋อดูเฉยแต่ไม่ได้ซื้ออะไร
ไม่ได้ซื้อ
พี่พี่ยืนดูอะไรกัน
ส้มตำ
ส้มตำแต่ไม่ได้ซื้อ
ไม่
อ๋อพี่ดูอะไรครับพี่สวัสดีครับ
ดูเฉย
อ๋อเอาสักครกไหมพี่
ไม่เอาไม่มีตังค์
เอาป่ะสักครกป่ะ
ไม่เอา
ยืนดูตำส้มตำแต่ไม่เอา
ครับ
มึงยิงพี่อ่ะ ไป
คนอย่างเยอะ
ไม่ซื้อ
ไอ้คนอย่างเยอะไม่ซื้อไม่ไม่ซื้อกูวะ
แจ็คครับขอถ่ายรูปหน่อยนะ
มึงเห็นป่ะว่ากูเสียใจอยู่คนเขามายืนดูกูตั้งเยอะแล้วเขาไม่ซื้อเลยแล้วมึงมาขอถ่ายรูปอย่างนั้นเหรอ
เรื่องของพี่เลยครับ อุ้ยอุ้ยไม่เป็นไรไม่ได้
กินไหมกูเลี้ยงส้มตำกูเลี้ยงไม่ต้องจ่าย
ไม่ไม่ไม่
มึงไปมึงไปเลย มึงไปเลย ไปเลยไปอ๋อยังไม่ไปเหรออ๋อรอรออยู่นะเฮียเล่นซะต้มตำเจ๊งหมดเลย ไปพี่ของมากสามสิบบาทครับพี่ของครับเอาอะไรพี่
ตำมั่ว
อะไรนะ
ตำมั่ว
เฮ้ยผมตำเป็นพี่บอกผมตำมั่วเหรอผมขายมาตั้งหลายครกแล้วนะวันนี้ผมเริ่มเข็นมาตั้งแต่แรกแล้วเงินผมมีตั้งหลายบาทเนี่ยผมขายไปตั้งหลายครกพี่บอกตำมั่วผมตำเป็น
ผมหมายถึงสั่งตำมั่วครับ
สั่งตำมั่ว
ครับผม
แค่นั้นแหละหาว่ากูตำมั่วกูเกือบแล้วเมื่อกี้กูเกือบแล้วนะหาว่ากูตำไม่เป็นนะมันมีตำเบ้าอยู่นะ เอาอะไรพี่
ตำปูปลาร้า
พี่ไม่สนใจตำเบ้ากับตำหน้ามั้งเหรอทรงพี่แม่งหน้าโดนตำเบ้ากับตำหน้ามากกว่าว่ะผมว่ามันไม่คู่ควรกับตำปูปลาร้า
ผมขอโทษ
ปูปลาร้าดีกว่านะอะไรนะพี่ผมลืม
ตำมั่ว
อ๋อเอามึงบอกกูว่าตำมั่วเหรอ
ใจเย็น
บอกกูไม่ได้มั่วไง
ใจเย็นใจเย็นพี่เขาสั่งตำมั่ว
โอเคตำมั่วนะ นี่นะ ตำมั่ว พี่ตำมั่วครับ ขอบคุณมากครับครับตำมั่วขอบคุณมากครับพี่ เฮ้ย น้องสั่งตำปูปลาร้าแล้วใครจะรับผิดชอบครับในเมื่ออุปกรณ์การทำมาหากินของพี่แม่งพังถ้าน้องสั่งอย่างอื่นนะโคกมันก็ไม่แตกรอบนี้พี่จะให้อภัยเรานะถ้ารอบหน้าโคกยังแตกอยู่น้องโดนนะมาพี่โคกมา ขอบคุณมาก
โอ้ยจะกินเลยหมดเลย
เอ้านี่โค้งสุดท้ายแล้วนะครับเนี่ย
ตายแล้ว
ผมพูดไปนะบางคนจะตกใจนะผมลงทุนทั้งหมดเนี่ยประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะลงทุนแค่ของสดนะไอ้พวกรถอะไรพวกนี้มันใช้ได้วันอื่นอีกนะฮะวันนี้กำตังขึ้นมาเป็นพันกว่าบาทพูดเลยนะกำไรเกินครึ่งด้วยซ้ำถือว่าโอเควันนี้อาชีพส้มตำผมก็ได้มาทำให้ทุกคนดูแล้วนะครับอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ลงทุนน้อยและกำไรสูงถ้ายิ่งมี texture นะครับในการย่างไก่ไปด้วยมีปลาดุกย่างนะครับขายขนมจีนแยกมีแคบหมูมีของต่างๆเหมือนรถทั่วไปอ่ะไม่ใช่ยากนะการขายส้มตำนะถ้าคุณมีร้านมีรถหรือมีอะไรคุณสามารถขายได้เลยนะ อี พี หน้าอยากให้ผมไปขายอะไร ฝากคอมเมนต์มาด้านล่างนี้นะครับ Let's go น้องเป็นคนสุดท้าย หมดเนี่ยสี่สิบ โอเค จบ